โอเคนะครับ ก็ในวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันกับทุกท่านนะครับในหัวข้อนะครับห้าสิ่งที่ทำให้นูสกินแตกต่างนะครับ หลายๆคนเนี่ยเข้ามาในธุรกิจนูสกินนะครับ อาจจะเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ หรือเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาเน้นย้ำนะครับ ให้ทุกคนเชื่อมั่นนะว่าธุรกิจนูสกินบริษัทนูสกินน่ะมันดียังไงนะครับ มันมีความแตกต่างยังไงนะครับ ซึ่งข้อมูลบางอย่างหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าไอ้ห้าสิ่งเนี่ยที่ทำให้นูสกินแตกต่างนะครับ ก็อันนี้ผมก็รวบรวมมาจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยหลายๆครั้งมีคนถามนะครับ เวลาผมออกไป recruit คนเนี่ยหลายๆครั้งมีคนถามว่า แล้วนูสกินแตกต่างจากบริษัทเครือข่ายอื่นๆยังไงนะครับนูสกินแตกต่างจากเครือข่ายอื่นๆยังไงนะครับ ผมมักจะตอบเขาง่ายๆเป็นเซนสามอย่างนะครับ บอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มันคือเรื่องของตัวสินค้านะครับ ที่เป็นนวัตกรรม อันที่สองนะครับ เรื่องวัฒนธรรมองค์กรของบริษัทนูสกินนะครับ แล้วก็สามก็คือในเรื่องของแผนปันผลนะครับ เวลาใครมาถามเนี่ยผมจะตอบง่ายๆสามอันนี้นะครับ แต่พอมานั่งนึกๆดูจริงๆอ่ะเออมันก็ขยายออกไปได้เยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นห้าข้อวันนี้ที่จะมาแบ่งปันกับทุกคนนะครับ ข้อแรกเลยนะครับที่ทำให้นูสกินแตกต่างนะครับ มันคือวัฒนธรรมองค์กรนะครับ แล้วผมก็เชื่อมั่นมากว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ดีนะครับ วัฒนธรรมองค์กรที่ถูกต้องเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางนะครับของบริษัท มันจะทำให้บริษัทยั่งยืนได้นะครับ ถ้าวัฒนธรรมองค์กรที่ดีและถูกต้องของนูสกินนะครับ มีวิสัยทัศน์นะครับ ก็คือมีเรื่องของ mission เนาะปณิธานนะครับ เราคือพลังความดีนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่เหมือนพูดมันดูฟังง่ายนะครับ แต่เวลาจะทำให้ยั่งยืนด้วยเป็นพลังแห่งความดีจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนสิ่งที่เราพูดนะครับ แต่นี่คือบทพิสูจน์เลยนะครับครับ คุณคาร่านะครับ เป็นผู้หญิงคนเดียวที่บริษัทสปอนเซอร์ตรงนะครับ และด้วยเพียงคำมั่นสัญญาที่ผู้ก่อตั้งบริษัทให้กับคุณคาร่านะครับ ว่าช่วยมาเป็นคนสร้างองค์กรให้นูสกินหน่อยได้ไหม ช่วยมาเป็นแม่ทีมให้นูสกินหน่อยได้ไหมนะครับ ซึ่งคุณคาร่าเนี่ยอดีตเนี่ยก็เคยทำเครือข่ายบริษัทเครือข่ายมาหลายบริษัทนะครับ แต่ก็อาจจะยังเจอบริษัทที่ไม่ดีจริงนะครับ เจ๊งบ้าง ปิดตัวไปบ้าง จ่ายค่าคอมไม่โอเคบ้างอะไรเงี้ยนะครับทำให้เขาเนี่ยจริงๆมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับเครือข่ายมาแล้วนะครับ แต่หลังจากที่บริษัทนูสกินเปิดเนี่ย ก็ได้มีการไปทาบทามนะครับ ให้คุณคาร่าเนี่ยมาช่วยเป็นแม่ทีมหน่อยได้ไหมนะครับ ซึ่งก็มีการสัญญาใจกันนะครับ เป็นสัญญาปากเปล่านะ ไม่มีเอกสารอะไรเลย บอกว่าถ้าวันนี้จะให้คุณคาร่านะครับมา เป็นแม่ทีมให้กับนูสกินเนี่ยบริษัทสัญญาได้ไหมว่า จะไม่สปอนเซอร์ใครตรงเด็ดขาด จะสปอนเซอร์เขาคนเดียวนะครับแล้วทุกคนที่ทำธุรกิจนูสกินทั่วโลกเนี่ยอยู่ใต้คุณคาร่าทั้งหมด นะครับนี่คือสัญญาปากเปล่าที่เกิดขึ้น เมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วที่นูสกินก่อตั้งครับ จนมาถึงวันนี้ เจ้าของบริษัทนะครับผู้ก่อตั้งยังคงรักษาคำมั่นสัญญานั้นนะครับเราเป็นพลังความดีจริงๆมีความซื่อสัตย์จริงๆนะครับก็ยังสปอนเซอร์คนเดียว ที่ติดตัวบริษัทก็คือคุณคาร่านะครับถ้าพวกเราเข้าใจแผนการตลาดนะครับถ้าพวกเราเข้าใจแผนการตลาดที่บอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หก ระดับ ที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ หก ระดับของการเป็นตำแหน่ง leader นะนะครับ เห็นด้วยไหมครับถ้าวันนี้บริษัทสปอนเซอร์คนตรงกับบริษัทที่สามารถสมัครติดตัวบริษัทได้เลยอะ บริษัทสามารถลดการจ่ายค่าคอมมิชชั่น ไปได้เยอะมากๆเลยนะครับไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หก ระดับเนี่ย แต่บริษัทไม่ทำครับ เพราะด้วยเราเป็นพลังแห่งความดีจริงๆเรามีความซื่อสัตย์นะครับผู้ก่อตั้งเราเนี่ยนะครับชัดเจนมากๆนะครับว่า เราเน้นความดีความถูกต้องความซื่อสัตย์นะครับมันคือ Force for Good อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็เป็นคำพูดของคุณเบรกโรนี่นะครับผู้ก่อตั้งบริษัทเองนะครับเขาบอกชัดเจนนะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ย เราจงอย่าชวนใครหรือสปอนเซอร์ ใครนะครับที่เป็นคนไม่ดีเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ นะครับเขาพูดไว้ชัดเจนเลยนะเราอย่าชวนคนไม่ดีอย่าชวนคนที่ อ่าไม่โอเคครับเข้ามาสู่ธุรกิจดีๆแบบนี้นะครับอันนี้คืออันแรกเลยที่ทำให้นูสกินแตกต่างนะครับตั้งแต่ตัวผู้ก่อตั้งเลยนะครับมีความซื่อสัตย์มี integrity นะครับมีวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นพลังแห่งความดีจริงๆนะครับ อันที่สองเลยก็คือตัวบริษัทนะครับที่ทำให้นูสกินแตกต่างจากเครือข่ายทั่วๆไปนะครับก็คือเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยข้อดีนะครับก็จะตรวจสอบผลประกอบการนะครับได้ชัดเจนนะครับว่าวันนี้เนี่ยได้รายรับมาเท่าไหร่จ่ายอะไรออกไปบ้างนะครับปันผลไปยังไงนะครับมันเป็นการตรวจสอบได้ค่อนข้างโปร่งใสนะครับและที่สำคัญครับถูกเรตติ้งความมั่นคงอยู่ที่ ห้า เอ หนึ่ง ด้วย คือมั่นคงสูงสุดเป็นถือว่าเป็นบริษัทที่ มั่นคงระดับโลกสูงสุดระดับโลกแล้วนะครับและล่าสุดนะครับก็ลงทุนไปอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะครับถามจริงเถอะว่าจะมีบริษัทสักกี่บริษัทนะครับ ที่ลงทุนขนาดนี้และนี่ไม่ใช่เป็นการลงทุนครั้งแรกนะ นะครับแล้วก็เชื่อมั่นมากๆว่าจะไม่ได้เป็นการลงทุนครั้งสุดท้ายแน่นอนนะครับบริษัทลงทุนกับการพัฒนา ต่างๆนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการ take over บริษัทต่างๆ ซื้อบริษัทต่างๆที่เป็นผู้นำทางด้านการวิจัยนะครับ อย่างเช่น LifeGen ก็ดีนะครับ หรือว่า ล่าสุดก็ร่วมมือกับ Infosys แล้วก็ Tencent นะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ พัฒนาแอปพลิเคชันที่ให้พวกเราได้ใช้กันนะครับ Vela Stella นะครับแอปพลิเคชันพวกนี้ลงทุนมหาศาลนะครับ ที่ทำให้ใช้งานง่ายมีประสิทธิภาพ ลิงก์ข้อมูลทั่วโลกได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้บริษัทเราแตกต่างนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ บริษัทเนี่ยไม่สามารถทำได้แบบนี้นะนะครับ เนื่องจากว่าเขา ตัววิสัยทัศน์ของแต่ผู้ก่อตั้งและอาจจะไม่ได้เห็นความให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะบอกว่าเราเนี่ยจะอยากจะพัฒนาสิ่งที่ ดีจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวบริษัทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะครับ ปีหน้าถ้าใครอยากไปดูบริษัทนะครับ จะมีงาน Global Convention เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็เตรียมตัวรีบยื่นขอวีซ่าไว้นะครับ เพราะช่วงนี้ได้ยินว่าการขอวีซ่าเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะนะครับ ใครอยากจะไปนะครับในเดือนกรกฎาคมปีหน้า รีบดำเนินการเรื่องวีซ่าด่วนๆเลยนะครับ แล้วซึ่งเราก็ ให้บริษัทนูสกินเนี่ยช่วยออกจดหมายรับรองให้ได้นะว่าเออเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เราจะไปดูงาน Global Convention อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อไปยื่นเผื่อใช้ประกอบในการสัมภาษณ์ ก็อาจจะทำให้ ได้วีซ่าได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ อ่ะตัวที่สามครับเรื่องสินค้านะครับในสินค้าที่ทำให้นูสกินแตกต่างเนี่ยเนื่องจากว่าเราเน้นงานวิจัยจริงๆนะครับ ตอนเข้ามาธุรกิจนี้แรกๆนะครับ ด้วยความที่ผมเนี่ย เป็นนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง ยอมรับตามตรงว่าไม่มีความรู้เรื่องอาหารเสริมมาก่อนเลยนะฮะ ไม่มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับอาหารเสริม เพราะไม่เคยทานอาหารเสริมมาด้วย ก่อนที่มาทำธุรกิจนูสกินนะครับ แต่ว่ามีความรู้เรื่องเครื่องสำอางนะครับ งานของผมก็คือเป็นคนคิดสูตรเครื่องสำอางนะครับ อยู่ในวงการเครื่องสำอางมา สิบห้า ปี พอเข้ามาเห็นในนูสกินนะครับ เชื่อมั่นได้เลยว่าเฮ้ยของเขาดีจริงอะนะครับ ตั้งแต่ด้วยสโลแกนแล้วนะว่า all of the good none of the bad อะ ใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเออคำนี้มันก็พูดง่ายเนาะใช่ครับพูดง่ายนะ แต่ไม่ไม่ง่ายเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นบริษัทที่เป็นของอเมริกา รวมถึงเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะ ทุกคนทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เขาฟ้องร้องกันง่ายมากเลยถูกไหมครับ คำถามที่สำคัญนะครับว่าวันนี้เนี่ย ถ้าวันนี้เราเป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องสำอางเหมือนกัน เป็นผู้ผลิตอาหารเสริมเหมือนกันเนี่ย ถือว่าเป็นคู่แข่งก็ได้นะ โดยหลักการตลาดทั่วไปอ่ะเรามีการศึกษาวิจัยคู่แข่งอยู่แล้วถูกไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีการศึกษาคู่แข่งนะ นะครับคำถามที่สำคัญก็คือว่าถ้าวันนี้นูสกินเนี่ยกล้าประกาศแบบนี้นะครับใส่แต่สิ่งดีๆไม่มีโทษอ่ะ คิดว่าคู่แข่งถ้าวิเคราะห์ เจอสารประกอบเจอ ingredient อะไรที่มันไม่ดีแล้วเป็นโทษต่อร่างกายอ่ะ คิดว่าจะถูกฟ้องไหมครับ คำตอบคือแน่นอนนะครับเพราะอเมริกาที่บอกฟ้องร้องกันง่ายมากนะครับเขาเล่นแบบเรียกร้องค่าเสียหายกันมหาศาลอ่ะ แต่ตลอดระยะเวลาเกือบสี่สิบปีนะครับไม่มีใครแตะต้องสโลแกนนี้ได้ มั่นใจได้เลยว่าของจริงนะครับประกอบกับนะครับไม่ใช่พูดจากปากปากปากเปล่าเท่านั้นนะมีงานวิจัยรองรับนะครับเนื่องที่บอกว่า background ผมเนี่ยทำวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางมาก่อนนะ เห็นสินค้านูสกินนะครับรวมถึงมีงานวิจัยรองรับมี paper ต่างๆเนี่ยนะครับยิ่งทำให้มั่นใจเลยนะครับว่าเฮ้ย เขาเน้นงานวิจัยจริงๆอะนะครับเขาเน้นงานวิจัยจริงๆที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าทำออกมาแล้วเนี่ยไม่แตกต่างจากของเดิมที่มีอยู่แล้วในตลาด ก็ไม่รู้จะทำออกมาทำไมไม่ออกไม่ขายนะครับไม่ออกไม่ขาย ใช้แล้วไม่มีผลวิจัยรองรับไม่เห็นผลไม่ทำนะครับยกตัวอย่างตัวล่าสุดนะครับที่จริงๆมันมีในตลาดมานานมากแล้วนะ แต่นูสกินเพิ่งออกมาก็คือตัว Focus Inner Focus Collagen น่ะ คอลลาเจนไม่ใช่สิ่งใหม่ในตลาดจริงไหมครับ แต่พอนูสกินออกมาแล้วเนี่ย นี่แหละที่ทำให้นูสกินแตกต่างคือเขาเน้นอะไรที่มันไม่มีในตลาดนะครับปัจจุบันยังไม่มีในตลาดนะครับสร้างต้านเติมนะครับสร้างต้านเติมเป็นตัวเดียวในตลาดที่มีครบ กระบวนการเหล่านี้ พร้อมด้วยผลวิจัยรองรับจริงๆว่าใช้แล้วเห็นผล แบบนี้นะครับถึงทำให้นูสกินแตกต่างจริงนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะ สินค้านูสกินเนี่ยวิจัยจากผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับ ไม่ได้วิจัยจากสารประกอบเหมือนหลายๆบริษัท คำว่าวิจัยจากสารประกอบอย่างเช่นอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่น ทุกคนรู้ดีว่าสมมตินะครับ วัตถุดิบหรือว่า ingredient ที่เอามาใช้ในเครื่องสำอางเนี่ยนะครับ สมมุติบอกว่า ชาเขียวดี ชาเขียวดีนะครับ หลายๆบริษัทก็ผลิตชาเขียวออกมาขาย โดยเอา paper คุณสมบัติจุดดีจุดเด่นของ คนขายวัตถุดิบชาเขียวนะครับบริษัทที่เขาเอาไปวิจัยตัววัตถุดิบเนี่ยมาเป็นตัวสนับสนุนการขายว่าเออชาเขียวดีอย่างนั้นอย่างนี้ช่วยอย่างนู้นอย่างนี้นะนะครับ อันนั้นคือเรียกว่าการโฆษณาหรือการเคลมจาก ingredient นะครับจากสารประกอบแต่นูสกินไม่ใช่ครับนูสกินเนี่ยเอามาผสมกันเสร็จ เป็นสินค้าที่พร้อมขายเรียบร้อยแล้ว แล้วเอาสินค้านั้นน่ะ ไปทดลองจริงๆนะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรครับ เป็นไปได้ไหมว่าวันนี้ถ้าวัตถุดิบตัวเดียวๆอ่ะโอเคมันอาจจะดีมันอาจจะ work นะแต่พอมันผสมรวมกันกับวัตถุดิบตัวอื่นเนี่ย มันอาจจะไปอ่าจะเสริมฤทธิ์กันก็ได้หรือว่าไปลดฤทธิ์กันก็ได้นึกออกไหมครับ ฉะนั้นนูสกินเนี่ยเอาตัวที่ผสมเสร็จมาแล้วอ่ะ แล้วไปวิจัยจริงๆถึงจะถึงจะรู้ว่าเฮ้ยไอเนี่ยที่พร้อมขายที่ไปถึงคนจะใช้เลยเนี่ยไปถึงคนจะกินเลยอ่ะ มันยัง work อยู่หรือเปล่าประสิทธิภาพมันยังดีอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้นูสกินแตกต่างนะครับลงทุนการวิจัยแบบ Double Blind Control นะครับเป็นการเช็ค นะครับในการว่าเฮ้ยไม่มี bias เกิดขึ้นแน่นอนว่าใช้แล้วเห็นผลแน่นอนนะครับก็เรื่องสินค้าเนี่ยโดยส่วนตัวนะผมให้ความสำคัญกับตัวนี้มากๆเพราะสินค้ามันเป็นตัวเคลื่อน ที่จะเป็นตัวแลกเปลี่ยน รายได้กลับมาถูกไหม ถ้าสินค้าไม่ดีจริง มันไม่มีทางเคลื่อนสินค้าได้ในระยะยาวนะครับคนซื้อไปแล้วไม่เห็นผลก็ไม่เกิดการซื้อซ้ำนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้นูสกินแตกต่างและล่าสุดที่ได้ยินนะครับก็ กำลังไปร่วมมือหรือว่า take over บริษัทที่วิจัยเกี่ยวกับเหมือนเป็น test kit นะฮะ เกี่ยวกับว่าวันนี้เนี่ย อ่า test ปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ายีนเราเป็นยังไงอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีการพัฒนาดีไซน์ออกมาว่า ตรวจปุ๊บรู้ผลเลยนะครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับร่างกายเขาเลยได้แบบนั้นนะครับนี่คือความ แจ๋วของนูสกินนะครับพัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงนะครับในเรื่องของสินค้านวัตกรรมนะครับ อันที่สี่ที่ทำให้นูสกินแตกต่างนะครับก็คือขยายได้ทั่วโลกอย่างแท้จริงนะครับ One Code One World เลยนะครับใครที่ไปงาน Success Olympic มาล่าสุดนะครับที่ได้ยินคุณโป้งเอาข้อมูลมาแบ่งปันนะนะครับเทียบกับบริษัทเครือข่ายระดับโลกยักษ์ใหญ่นะครับหลายๆที่ ของเราเนี่ยทำง่ายกว่าชัดเจนกว่าเยอะมากๆนะครับ One Code One World จริงนะครับต่อต่อต่อให้แค่วันนี้เราเป็นแค่ บี เอ นะครับเป็นแค่ บี เอ เนี่ย ยังไม่เป็น บี อาร์ เลยยังไม่ได้แบบ จะปรับตำแหน่งเป็นคนที่ทำธุรกิจจริงๆนะครับเป็นแค่ บี เอ เนี่ย แต่ถ้าเรามีการแนะนำเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศแล้วประเทศนั้นมีนูสกินนะฮะ เราได้เราได้รายได้กลับมาได้แล้วนะ นะครับนี่คือความแจ๋วและความง่ายของนูสกินนะครับ อันนี้มันสุดยอดมากๆนะนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับสุดท้ายสุดท้ายอันนี้เป็นสิ่งที่ผมผมเชื่อว่าทุกคนเข้ามาเนี่ยเพื่อสิ่งนี้แหละนะครับ นะครับก็คือเพื่อต้องการรายได้เนาะ อันนี้เป็นแผนปันผลที่พิสูจน์แล้วนะครับ นะครับแล้วเราไม่ได้เป็นคนบอกเองนะว่าเราทำแล้วเราได้ตังค์จริงหรือเปล่า มีองค์กรกลางหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นตัว บอกให้นะนะครับอันบริษัทหนึ่งก็คือ PricewaterhouseCoopers นะครับเป็นบริษัท audit ระดับโลกนะฮะ Big Four นะนะครับ Audit การันตีให้แล้วว่ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนของแต่ละตำแหน่งของ Nu Skin ทั่วโลกอ่ะมีรายได้อยู่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเราไม่ได้บอกเองเราไม่ได้มโนนะฮะ ทุกธุรกิจเนี่ย เวลามีรายได้ต้องเสียภาษีถูกไหมฮะ ภาษีคิดจากอะไรก็คือคิดจากฐานรายได้นั่นเองนะครับ Pricewaterhouse เป็นบริษัท audit ตรวจสอบบัญชีนะครับ ก็คือเขามีการเรตติ้งให้แล้วนะครับ อันนี้คือความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถืออันหนึ่งที่บอกได้เลยว่าแผนปันผลเราพิสูจน์แล้วจริงๆนะครับ แล้วก็ยังมีนิตยสาร Forbes อะไรต่างๆนะครับ ที่ลง คนที่สามารถทำรายได้หลักล้านเหรียญขึ้นไปนะครับ เยอะแยะมากมายทั่วโลกนะครับ แล้วอย่างที่บอกที่สำคัญนะ บริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เรื่องพวกนี้ มันชัดเจนแล้วก็เซนซิทีฟมากๆนะ เพราะว่ามันต้องชัดเจนว่ารายได้ที่ได้มา จ่ายออกไปยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ และโดยส่วนตัวผมเองนะที่ผมชอบแล้วก็ รู้สึกประทับใจบริษัทนี้มากๆนะฮะ ตั้งแต่ทำธุรกิจนี้มาเนี่ยบริษัทมีการปรับแผนการตลาดหลักๆเนี่ยสองครั้งนะ ครั้งแรกก็คือแผน Wealth Maximizer ล่าสุดนี้ก็คือแผน Velocity นะครับ อันนี้คือการปรับแผนหลักๆสองครั้งใหญ่ ซึ่งทุกครั้งที่บริษัทปรับแผนการตลาดนะครับ ทุกท่านเชื่อไหม มันทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ได้เงินเยอะขึ้นน่ะ จะมีสักกี่บริษัทครับที่ช่วยให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้น และได้เงินเยอะขึ้น นะครับ ลองคิดตามดีๆนะ จะมีสักกี่บริษัทครับที่ทำให้เราอะทำงานง่ายขึ้น ได้เงินเยอะขึ้น ง่ายขึ้นยังไงอันแรกนะ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมัยก่อนเลยนะ เข้ามาเนี่ย ค่าสมัครสมาชิกก็ต้องเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้สมัครฟรีนะครับ แต่ก่อนก่อนจะได้คอมมิชชั่นนะครับ ต้องรักษายอดส่วนตัวนะ ก็คือมีคะแนน พี วี ของตัวเองอะ หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนก่อนนะ หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะ ถ้าสมมุติถ้าวันนี้นะ เราทำยอดต่อให้เป็นหมื่นแต้มนะ ใต้องค์กรเราเนี่ยเป็นหมื่นแต้ม แต่เผอิญเดือนนั้นน่ะ ปิดยอดผิดครับ มี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้า อ่ะ ขาดไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง คะแนนไม่ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน คอมมิชชั่นคือศูนย์เลยนะ สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นนะ นะครับ แล้วก็มีการลดลงมาอีกจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือแค่ หนึ่งร้อย แต้ม ปัจจุบันไม่ต้องมีแต้มส่วนตัวแล้วอ่ะ สุดยอดไหมครับ ทุกออเดอร์สามารถได้ตังค์เลยอ่ะ ไม่ต้องซื้อใส่ชื่อตัวเองเลยนะครับ นี่คือความสุดยอดของการปรับแผนการตลาดของ นูสกิน นะครับ แล้ว Wealth Maximizer เนี่ย นะครับ Wealth Maximizer ดียังไงนะครับ อยากให้ทุกคนดูสไลด์หน้านี้นะ ด้านที่เป็น step สามครับ Lead Bonus นะ เห็นไหมครับว่าที่มีเขียนว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หก ระดับกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับที่หนึ่ง ตรงเนี้ยมันคือที่มาของแผน Wealth Wealth Maximizer สมัยก่อน ซึ่งยังใช้ต่อเนื่องมาถึงตรงนี้ร่วมกับแผน Velocity ตอนนี้นะ การที่วันนี้คนที่เข้ามาในธุรกิจนี้ใหม่ๆนะครับ เขียนอ่าใครเขียนหน้าจอผมนะครับนะครับโอเคก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกระดับสำหรับคนที่เข้ามาทำธุรกิจนี้ใหม่ๆองค์กรอาจจะยังไม่ได้ลึกนึกออกไหมฮะองค์กรอาจจะยังไม่ได้ลึกนะสมมุติว่ามีหน้ากระดานเป็น อี บี พี อ่ะ อี บี พี ก็คือสี่สายติดตัวถูกไหมฮะ แล้วเรายังไม่มีชั้นที่สองอ่ะ เขาบริษัทเขาจะคำนวณให้นะว่าวันนี้เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ หกระดับกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับที่หนึ่งอ่ะ เราได้เงินแบบไหนเยอะกว่าบริษัทจ่ายให้แบบนั้นน่ะนั่นคือ Wealth Maximizer สุดยอดไหมครับ จากแทนที่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกระดับถ้าเทียบกับเราเป็น อี บี พี มี สี่ บี อาร์ ติดตัวเฉยนะ ไม่มีชั้นที่สองถูกไหม เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากสี่คนถูกไหมฮะ แต่กลายเป็นเราได้แผนแบบ Wealth Maximizer แทนเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับที่หนึ่งเพราะเรามีแค่ระดับที่หนึ่งเท่านั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับที่หนึ่งเยอะกว่า พูดให้เข้าใจง่ายเหมือนได้ค่าคอมเพิ่มสองเท่าอ่ะ นะครับอย่างเงี้ย นูสกิน ปรับแผน Wealth Maximizer ให้สุดยอดเลยฮะ แล้วก็ Velocity ล่าสุดนะครับจากแผนเดิมเนี่ยตอนเป็น บี อาร์ เนี่ย step สอง Build Bonus ที่ได้ เก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแผนเดิมนะนี่เป็นสไลด์แผนเดิมนะปัจจุบัน ห้าถึงสี่สิบ เยอะขึ้นไหมฮะเยอะขึ้นสองเท่าเลยนะ จากยี่สิบเป็นสี่สิบอ่ะ นะครับนี่คือแผน Velocity แล้วนะครับนี่คือความสุดยอดของบริษัท นูสกิน ครับจะมีสักกี่บริษัทครับที่ทุกครั้งที่มีการปรับแผนทำให้เราทำง่ายขึ้นได้เงินเยอะขึ้นนะครับนี่คือความสุดยอดและความแตกต่างของ นูสกิน จริงๆนะครับ อ่ะสรุปนะครับนี่คือห้าสิ่งนะครับที่ทำให้ นูสกิน แตกต่างนะ วัฒนธรรมองค์กรครับเราเป็นบริษัทพลังแห่งความดีและมีความซื่อสัตย์จริงๆนะครับบริษัทมั่นคงสุดยอดนะครับลงทุนมหาศาลกับงานวิจัยนะครับทำให้มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมระดับโลกนะครับไม่มีคู่แข่งเลยนะครับขยายได้ทั่วโลกจริงนะครับแล้วก็แผนปันผลที่สุดยอด ทุกครั้งที่ปรับแผน ได้เงินเยอะขึ้นทุกครั้งนะครับบริษัทนี้ สุดยอดมากๆนะครับอ่ะปิดท้ายด้วย quote quote นี้ของบริษัทละกันนะครับ Help others achieve their dream นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าวันนี้เนี่ยเราจงออกไปช่วยผู้คนนะครับให้เขาเนี่ยได้ความฝันของเขาเองนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกไปช่วยคนให้มากพอให้เขาได้ความฝันของเขาได้มากพอ มันก็จะกลับมาหาเราครับเราก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเราก็จะ ได้เป้าหมายของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นวันนี้ออกไปช่วยเหลือคนอื่นให้เขาได้ฝันและเป้าหมายของเขากันนะครับแล้วสุดท้ายมันก็จะสะท้อนกลับมาที่ตัวเราแล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ